สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะอยู่กับผมธนกรมหาวิทูล
สวัสดีค่ะวลินดาคุปติธรรมกุลนะคะจะเจอกับเราสองคนเช่นเคยที่นี่ค่ะ
จ้า
วันนี้คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเรามากับความสดใสซาบซ่า
ว่าไงคะ สดใสกว่าแขกรับเชิญของเราก็คือเจ๊นั่นแหละ
ใช่เรารู้ไงเรารู้ว่าเสื้อผ้าคอนเซ็ปต์ชุดนี้เขาแรงแค่ไหนเราต้องเอา
<laughs>
สีสันสดใสมาข่มเลย
เอาเบาะมาทำเสื้อวะเนี่ย
ไม่อันนี้สดกว่าเบาะอีกนะคะต้องไปถอยเสื้อใหม่มาสู้เลยทีเดียวเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราพาแขกรับเชิญของเรามาพูดคุยกันกับคุณผู้ชมในวันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้สวัสดีค่ะ
<chuckles> จ้า ครับผม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พริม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 พริ
ับสวัสดีครับ ปัมปะระปัม
มผมพา
ปุ่ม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 
<laughs> เอฟเฟกต์มาเองเลย
เต็มฮะคือเราประหยัดครับ
ทำ
อืม
เราไม่ต้องใช้เราทำเองเลย
ค่ะใช่ ใช่ยุคโควิดมีอะไรทำเองได้ทำนะคะเช่น
ใช่ไหมฮะ ทำไปก่อนใช่ไหม
อืม
เพลงทำเองได้ทำเองไปก่อน
ฟังเองได้
ทำมาตลอด
ฟังไปก่อนคนเดียว
ฟังไปก่อน ไม่ใช่แล้ว
โอ้ย อยา
เอา แนะนำตัวคุณผู้ชมอีกสักครั้งสิคะ
อืม
ครับสวัสดีครับผมบักนัทโจนัสแอนเดอร์สันครับ
เออเออ
บักนัด <laughs> เอาวันนี้มาได้มีโอกาสมาเจอ
ยินดี
อืม
ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันเนาะเอางี้ดี
ใช่
3 ปีกว่า
กว่าเราเจอพี่โจนัสงานสุดท้ายเมื่อไหร่
งานสุดท้ายที่เจองาน
งานล่าสุดหรือเปล่าหรือว่างานสุดท้ายนี่ดูฟังดูแล้วมันยังไงไม่รู้
งานล่าสุดเห็นไหม
งานล่าสุดงานล่าสุด
เป็นฝรั่งที่ใช้ภาษาไทยเป็น
ดีกว่าพวกเรา
โอ้ย
ใช่ใช่
ไม่ใช่หรอ
สุดท้าย
ครั้งล่าสุดที่เจอกับพี่โจนัสในรูปแบบการทำงานก็คือที่หอศิลป์กรุงเทพ
โอ้โหจำแม่นมากเลย
ยังไม่ได้
ประมาณ 3 ปีกว่ามี
ไม่ใช่มีฉันด้วยเหรอมี ฉันไปด้วยเหรอ
จำแม่น
ไป
มีงานฉันไปด้วยเหรอ
นั่นคือล่าสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เรานั่งกันที่ร้านกาแฟใช่ไหมแล้วมันก็มี
อุ้ยเรา
ใช่
ไม่อยู่ในความทรงจำเลยอ่ะนั่งร้าน
กิจกรรมมีอะไรต่ออะไร
ที่
กาแฟด้วย
ใช่ที่ไปแอบอยู่หลืบๆอยู่อะ
วันนั้นรู้สึกเราสองคนมีอะไรเป็นพิเศษแล้วทำ
เอาอะไรเป็นพิเศษด้วย
ไมถึงลืมได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะ
ไม่หนูมีอะไรพิเศษกับคนหลายคนกับทั้งวงการแล้วนะพี่โจนัส
นี่ผมไม่ได้มีลืมเลยนะ อ๋อมีพิเศษกับทุกคน
ใช่
คือไม่ใช่พิเศษเฉพาะพี่
เราก็หมดความพิเศษขึ้นมาทันทีเลย
หนูทำจนเป็นเรื่องปกติแล้วพี่โจนัส
แล้วมีฝรั่งสักกี่คนล่ะ
เดี๋ยวหนูต้องสัมภาษณ์พี่นะพี่เป็นแขกรับเชิญหนูทำไมพี่มาสัมภาษณ์หนูอ่ะ
ก็
ไม่ใช่แล้วพี่ พี่เข้าใจผิดแล้ว
ไม่แต่ผมสงสัยผมพยายามหาจุดพิเศษของผมบ้างไง
เออ อา
<laughs> พอพี่เป็นฝรั่งก็ได้อ่ะ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า
เออ
หนูเป็น
เราก็
ธรรมดาเรา
มะละกอ
เหมารวมกับทั้งวงการมันมีเป็นร้อยๆคนน่ะ
ก็เป็น เออ
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
วันนี้เนี่ยมากับสีสันสดใส
อืม
ครับ
ต้อนรับซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่า
ฝรั่งคลั่ง ใคร
นี่
<chuckles>
ออดอ้อนเสียงออดอ้อนด้วยนี่เราเข้าไปดู
เออ
คือจริงๆเพลงเนี้ยถ้าไปฟังตอนฮุกอะไรนะแต่แล่นเต้น
ตะละตะตะตะ
เออ <laughs> เราว่ามันติดหูนะ
<laughs> ใช่
อืม
เออ
ทีนี้ต้องถามว่าซิงเกิลล่าสุดจนมาถึง
นานที
อืม
ซิงเกิลนี้มันห่างหายไปนานแค่ไหนคะ
ก่อนหน้านี้มีอัลบั้มเป็นซิงเกิลพิเศษที่มี featuring กับบุ๋มปนัดดาวง
อืมอ๋อ
อืม
ผู้ดี
อืม
ๆๆ
อันนั้นก็ประมาณ2ปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือ
ถัดมา
ถัดมาครับซึ่งจริงๆมันมีอะไรที่มันผิดแผนมากๆเลยนะครับ
อืม
อืม
ค่อนข้างที่จะผิดแผนจริงๆเพราะว่า
ยังไงครับพี่
ปีนี้ทำทะดัมทำทำ
เออหนึ่ง
20 ปีโจนัส
อาๆๆๆๆ
อ๋อพี่อายุ 20 เหรอคะปีนี้
ปีนี้ ใช่ใช่เพิ่งจะ20เอง
<chuckles>
เพิ่งจะ 20
20 ปี ไม่ใช่แล้วล่ะ <chuckles>
เอออยู่กันได้เว้ยสองคนนี้
คิดดูนะอัลบั้มชุดแรกยัง
<chuckles>
เอ
baby อยู่เลย
อยังเบบี <chuckles>
อาๆๆๆๆ
ไม่
เส้นทางของ
คืออยู่มา
จน
20 ปีแล้วปีนี้คือครบรอบ
20 ปี
20 ปีโจนัสมันดูแล้วมันเป็นวาระที่ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โฮไม่น่าเชื่อ
อืม
แล้วก็เลยวางแผนที่จะคราวนี้ต้องจริงจังกับการลงทุนทำเพลงทำซิงเกิล
อืมอืม
ครับ
วางแผนนี้มันเกือบจะเป็นความยาวเท่ากับครึ่งอัลบั้มหนึ่ง เพราะสมัยก่อนนะอัลบั้มหนึ่งมันมี 10 เพลงใช่ป่ะ
10 เพลง
ใช่
อันนี้ก็คือเราวางไว้ตั้งเป็น 4 เพลงเลยอะ
ค่ะ
อืมๆ
สำหรับปีนี้จะปล่อยออกมาเป็นช็อตๆพวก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 
เออๆโอ้โฮ
ปล่อยออกมาทุกๆไตรมาส3เดือน
ใช่ปรากฏว่า
ไตรมาสแรกโผล่มาปุ๊บ
เจอโควิดพอดีเลย
เจอเลข19
<chuckles>
ครับ
แรงกว่าเลข20 <chuckles>
ใช่แรงกว่าอีกเราก็เลย เฮ้เก็บตัวคิดสักพัก
อาๆๆ
ค่ะ อา
พอเงียบๆตั้งสติหน่อย
ๆ คือวางแผนประมาณว่าซิงเกิลแรกที่เราออกมากะว่าปีเนี้ย4ซิงเกิลซิงเกิลแรกจะออกประมาณช่วงไหนครับ
เออ
ที่วางไว้ก็คือประมาณช่วงสงกรานต์ฮะ
อื
อ
ช่วงสงกรา
ม
ืม
นต์ฮะใช่
เลตเลยทีเดียว <chuckles>
เลทเพราะว่าจริงๆวันครบรอบเลยอะวันที่ที่ครบรอบก็คือ15มิถุนา
อืม
อ๋อ
อันนั้นก็คือดีเดย์เลยอะเป็น
อือฮึ
อือๆๆๆ
deadline ว่าอันเนี้ยมันต้องมีอะไรเป็นพิเศษ
อืม
ในวันนั้น แล้วก็จะทำก่อนเพื่อเตรียมตัวสำหรับสิ่งนั้นอะไร
อา
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วที่วางแผนไคลแม็กซ์ของมันประมาณสิ้นปีนี้ที่วางแผนไว้ก็จะต้องมีค
อา
<clears throat>
อนเสิร์ตด้วย
อืม
อืม
เป็นคอนเสิร์ตโจนัสเป็นการกุศล
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นจะมีเป็น ซิงเกิลปล่อยไปก่อน
อาเป็นซิงเกิลเป็นอิเวนต์อะไรก็แล้วแต่
ใช่ แล้วก็มา peak ในช่วงเทศกาล
อืม
ปลายปีอะไรเงี้ยไปแต่ว่าโอเคโควิดมามันไม่มีใครที่จะมา
อืม
รู้ทันมันหรอก
อาว่าโ
ใช่ <laughs> ไหม
อืม
ควิดเนี่ยจะอยู่กับเรานานขนาดนี้
โอ้ย
อืม
ไม่ได้
เออ
ทราบเลยไม่ได้รู้เลยแล้วก็ในที่สุดก็ไม่เป็นไรเราก็ขอเบรกไว้ก่อนนิดนึง
อืมๆ ค่ะ
อืม
ให้สถานการณ์มันเข้าที่เข้าทางหน่อยเพราะว่า
อืม
คือบางคนเนี่ยเขาก็จะปล่อยไปก่อนเนอะ
อืมอืมอืม
ในเมื่อเราอยู่กันกับมือถือ
อืม อืมอืม
อืม
เราอยู่กันกับ Facebook กับ
ครับ
YouTube กับอะไรเงี้ย <coughs> ก็หลายๆคนก็ไม่ได้สนใจว่าโควิดไม่โควิดเขาก็ปล่อยซิงเกิลถือว่าเป็นโอกาสดีด้วยซ้ำ
อืม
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 แต่ ผมก็อาจจะแบบ สมัยโบราณนิดหน่อยคือลูกทุ่งอ่ะมันคืออะไรที่มัน สัมผัสได้อ่ะ
Face to face อยู่ต่อหน้ากันคุย
อืม
ใช่ไหม
กันเจอกันอา
มันไม่ใช่เพลงที่ลอยอยู่ในนั้นอ่ะ
ค่ะ
อาๆๆๆ
เราต้องมีอะไรที่มันมีปฏิกิริยาต่อกันอย่างใกล้ชิดหน่อย
อืมอืมอืม
พูดง่ายๆเราอยู่ในยุคที่มันทุกสิ่งทุกอย่างจับต้องได้
ใช่
ค่ะ
เราอยู่ในยุคที่เราจะต้องมาเจอหน้าพูดคุยกัน
อืม
ใช่แล้วยิ่งลูกทุ่งนี่มัน
อืม
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดเนาะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ห่างอะถ้าเราอยู่ในโลกโซเชียลเนี้ยอย่างเดียว
อืม อืม
โอเคมันก็ได้ใกล้ชิดอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เต็มร้อยของลูกทุ่งอะ
ค่ะ
อือ
อืม
แล้วยิ่งอันนี้คือฉลอง20ปีด้วยก็เลยอย่างเงี้ยไม่ปล่อยดีกว่า
ๆๆๆๆๆๆครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้มันเป็นเรื่องของ ธุรกิจเพลงบ้างอะไรบ้างก็คือ
อืม
อืม
เพลงอ่ะในการปล่อยออกไปสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์กับเราด้วยที่มันจะต่อยอดให้กับเราก็คือตัวงานโชว์ตัว
ครับ อืม
เพราะว่ากับตัวเพลงอ่ะมันไม่ค่อยจะเห็นรายได้สักเท่าไหร่เหมือนสมัยก่อน
อืมๆๆ <clears throat> เราจะมาหวังกับการขายซิงเกิลการขายซีดีซึ่งตอนปัจจุบันก็ไม่มีแล้วขายดาวน์โหลดยอดดาวน์โหลดก็เพลงหนึ่งก็ประมาณสัก10
ใช่
บาท
อืมใช่
<chuckles>
อันนั้นถือว่าเยอะด้วยนะบางคนก็ไม่ถึงด้วย
กว่า อา อา
เออเออ
มันก็ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็ ดาวน์โหลดก็ลดลงไปแล้ว
อืม
เพราะว่าคนมันเข้าถึงเพลงได้ตลอดเวลา
อาใช่
อืม
ทุกคนทุกค่ายทุกศิลปินทั่วโลกเลยอ่ะ
อืม
ภายใน ไม่กี่คลิกในมือถือเราอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือโอเคถ้าวิวเยอะๆทะลุ
อา
ค่ะ
100 ล้านอะไรเงี้ยมันก็เห็นเป็นเงินบ้างบางส่วนที่มาจาก YouTube แต่ว่าการที่จะแตะไปถึงยอดขนาดนั้นน่ะมันก็คงไม่ได้เป็นสิ่งที่เราวางแผน
อื มๆๆๆ
อืม
ได้ไง
อืม
มันน่าจะเป็นอะไรที่ เป็นโชคลาภพิเศษอันหนึ่ง
อาๆๆๆจังหวะจังหวะ
เหนือระดับ ใช่มันเป็นอะไรที่มันมากกว่าไงขนาดกวางขาวที่ถือว่าเป็นเพลงที่
อืม อืม ที่
ไวรัลมากเลยนะ
ใช่กระแสของโจนัส แอนเดอร์สันในนาทีนั้นกลับมาเลย
ใช่ครับถือว่ากลับมาทีเดียวแล้วก็เป็นไวรัล
อืม
อืม
อีกคลิปหนึ่งอีกเพลงหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ถึง100 ล้านหรอก
อืม
ในแง่ของวิว
อืม
ถึงแม้ว่า ผมว่าคนรู้จักเพลงนี้เยอะนะ
ใช่
เพราะมันเอาไปเพราะใครหลายๆคนเอาไปเล่นในหลายๆแพลตฟอร์ม
ไป เล่นกันต่อด้วยใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้ไปรวมกองอยู่ที่
อืม
YouTube ก็ได้
เพราะคนรู้ว่าร้องได้ยังไงแว เร็วขนาดนี้คนทุกคนก็จะรู้
แล้วทุกวันนี้เรายังจำได้ไหม้
ไม่ได
แล้วท่าเต้นยังได้ไหมตอนนั้นยังได้ตอน
ได้ เต้นน่ะพี่อย่ามาท้าหนูเลยแต่ร้องน่ะพี่ไม่ท้าหนูไม่ได้
งั้นท้าเลยฮะ
ไม่ได้ เดี๋ยวตอนนี้หนูมีปัญหาเรื่องเข่าอยู่
อ๋อนั่งก็ได้นี่
พี่นี่ จะบอกว่าเพลงนี้ทุกวันนี้เปิดนะ
เอาไม่น่า
เออ
เปิ
ชวนให้ท้าผมก็ท้าโดยทันทีเลยผมไม่
อืม
ดทีไรก็แบบว่าลงได้ยังไงแหวะหายใจตรงไหน
สน
อา
แหวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นความสามารถพิเศษที่ทำให้ทุกคนจดจำพี่มาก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 เลยแต่ทีเนี้ยเวลาห่างหายมาจนอะทุกอย่างมันผิดแผนในช่วงโควิด -19 แต่ตอนเนี้ยทำไมอะเลือกเวลาเนี้ยจะปล่อยละ
อืม อืม อืม
คือในที่สุด มันเป็นวาระที่ไม่ใช่จะปล่อยผ่าน
ค่ะ
อืม
ไปฟรีๆ
ค่ะ
โควิดจะมาทำลายเราได้ขนาดนั้นไหม
อืม
ไม่ให้ครับ <laughs> เราก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อืม
เราอาจจะต้องปรับแผนไปพอสมควรแต่ไม่ถึงว่า
อืม ไม่ได้ปรับว่าทั้งหมดอา
จะไม่เอาอะไรเลยอ่ะมันไม่ได้มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างซึ่งโอเคคราวนี้พอ
อืม
มันยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยปกติ
ครับ
ผมก็กลับไปคิดใหม่
อืม
แล้วก็ผมโชคดีนะครับทุกวันนี้โปรดิวเซอร์คนแรกที่ทำงานครีเอทีฟให้กับอัลบั้มชุดแรก
อืม
อืม
4อัลบั้มทุกวันนี้ก็ยังสนิทกันยังทำงานร่วมกันอยู่
ค่ะ
อืม
และเขาก็จะค่อนข้างรู้จัก มุมของโจนัสได้ดีทีเดียว
อืม
ในการทำผลงานก็จะเป็นพี่ที่ปรึกษากันตลอดเวลา ก็กลับมาคิดใหม่ล้างไพ่ใหม่เริ่มต้นอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงสำหรับปีนี้
งั้นก็แสดงว่าซิงเกิลนี้ไม่ได้อยู่ใน1ใน4ซิงเกิลพิเศษที่ทำ
ไม่ได้อยู่ในนั้นเลยครับ
อ๋อ special ออกมาเลย
อืม
ใช่ต่างหากออกมาเลยฮะต่างหากออกมาเลยคือ
ค่ะ
คำว่า 20 ปีโจนัสเนี่ยมันก็คืออะไรคือโจนัสอะไรคือสิ่งที่จะสื่อความเป็นโจนัสออกมา
อืม
อือๆๆๆ
ในวงการที่ผมอยู่มา
ค่ะ
20 ปี ก็เลยพยายามหาคำ หาคำที่มัน
มันใกล้เคียง
โดนๆที่มันเป็นตัวเรา
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้โอเคหลายๆคนจะเรียกว่าเป็นโจนัสฝรั่งรักไทย
ค่ะ
อืม
โจนัสฝรั่งหัวใจไทยหัวใจลูกทุ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
เดิมทีชุดแรกเลยมีฉายา
อืม
เป็นทางการก็คือฝรั่งรักไทยใจลูกทุ่ง
อืม
อันนั้นก็ถือว่าเป็นฉายาซึ่งติดตัวเรามาพอมาถึง20
อืม
ปีเนี้ย
อืม
อ่ะขออัปเดตหน่อย
อืม
อืม
ขอเอาใหม่ได้ไหม
อืมอัปเกรดความเป็น
ค่ะ
ใช่
ฝรั่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
เอาอีกแบบหนึ่งก็เลยคิดอันนี้ขึ้นมาได้
ค่ะ <coughs>
อืม
คือพี่คนนี้เขาบอกว่ายังไงอยู่ก็ต้องใช้ความเป็นฝรั่งอยู่
อือๆๆๆๆๆ
ยังไงอยู่ก็จะไม่ทิ้งหรอกความเป็นฝรั่งอ่ะฝรั่งก็คือตัวอยู่ไง
อืม
อืม
แต่ว่าเป็นฝรั่งที่รักไทยไง
ค่ะ
อืม
ก็เลยโอเคคิดไปคิดไปคิดโอ้โอเค มาลงตัวที่ฝรั่งคลั่งไคล้
อืม
เพราะว่าเราอาจจะเห็นข่าวของฝรั่งคลั่งไปเยอะ
<chuckles> อาๆๆ
โดยเฉพาะทางนี้จะรู้จักดีใช่ไหมฮะ
อ้าวพี่
<laughs>
<chuckles> อ๋อทางนี้
รู้จักฝรั่งคลั่ง
เออ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ๆ
แต่เราคือฝรั่งคลั่งไคล้
อืมแล้วทำเสียงสองด้วย
อืม ยังดีนะเป็นรอยลิง <chuckles> มีเสียงสองเสียงสาม
ทำเสียงสองด้วยเอ็นดูเชียว <chuckles> คือเอาเป็นว่าแบบเปลี่ยน keyword นิดหนึ่งแล้วก็สั้นลงด้วยแต่คำ
อืม
ใช่
ว่าคลั่งไคล้คือมันชัดเจนเลยว่าแบบ <tsk> ชอบมากในความเป็นไทย
คือมันเป็นอะไรที่แคบแล้วก็เปิด
ค่ะ
มันเป็นด้านดีด้วยอะเราพูดกันเพราะว่าข้างฝรั่งคลั่งไคล้มันค่อนข้างที่จะเป็นคำว่าคลั่งไคล้มันเป็นในด้านดีเหมือนกับหลงรักอะไรสักอย่างแบบ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
สุดหัวใจ
มันมีตัวเลือกอื่นก่อนไหมคะก่อนจะมาเป็นคำว่าคลั่งไคล้มันมี
ใช่
keyword อื่นๆมาก่อนไหมคะ?
อืม